คำถามคือทำไมเขาถึงให้เราใช้แต่ EE
มันอาจจะด้วยความอเนกประสงค์ของมันอะ
ถ้ามันอเนกประสงค์มากๆเนี่ยต่างประเทศก็ต้องใช้ไหม
เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าลองซูมดูในสถาบันที่ค่อนข้างที่จะไปทาง academic มากๆเนี่ย
ระดับโลก
ผมหาดินสอแท่งสีน้ำเงินในนั้นไม่เจอ
ร้านเครื่องเขียนล่ะต่างประเทศ
เขาไม่ใช้ EE
ร้านเครื่องเขียนต่างประเทศไม่มี EE ขาย
ญี่ปุ่นไม่มี
อืม
เกาหลีไม่เจอ
อืม
จีนไม่เห็น
อืม
เพื่อนอยู่อังกฤษไม่รู้จัก
อืม
เพื่อนไปเที่ยวเยอรมัน บอกเยอรมัน Staedtler นะ
ยี่ห้อ Staedtler เป็นของเยอรมันเยอรมันมันควรจะมีดินสอ EE
เพื่อนบอกว่าหาไม่ได้
<laughs> แล้วมันส่งมาไทยได้ยังไงสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Everything in Art ครับผมน็อตครับ
ผมอาร์ตครับจาก Onali Studio and Art of Anatomy
และวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อปัญหาการศึกษาศิลปะใน scope ของอุปกรณ์เนาะในฐานะที่พี่อาร์ตเนี่ยทำสตูดิโอสอนศิลปะของตัวเองและเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยพี่อาร์ตคิดว่าอุปกรณ์ส่งผลต่อการศึกษาศิลปะยังไงครับ
ไม่ค่อยกล้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เลย เพราะว่าทำเรื่องวงๆไว้เยอะ เรียกว่าเป็นผู้รับผิดชอบด้านการสอนศิลปะแล้วกัน เอาใน scope ของ fine art แล้วกัน เพราะว่าถ้าทักษะดีใช้ material อะไรก็ได้ ใช้ medium อะไรก็ได้ คุณอาจจะบีบซอสลงในจาน ใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มจิ้มวาดวาดวาดอู้สวยงาม อันเนี้ย material หรือ medium ไม่ได้เป็นตัวแปรหรือปัจจัยในการวาดขึ้นมา ปัจจัยนั้นคือ skill บางคนบีบซอสแล้ววาดตามว่าไม่ได้
หรือแม้แต่ไอ้พวกรถเข็นที่ทำแพนเค้กก็เป็นรูปอ่ะโอ้ยากนะ
อะไรอย่างเงี้ย ยากยากยากอันนั้นน่ะใช้ทักษะ แต่ถ้า skill ประมาณนึงหรือ skill ไม่ดีหรือการเรียนหรืออะไรก็ตามในส่วนตัวผมอะผมคิดว่ามันมาพร้อมๆกัน มันเกื้อหนุนกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย ดังนั้น การที่เรารู้จักอุปกรณ์ที่หลากหลายเนี่ย มันทำให้ข้อจำกัดของการทำงานเราลดลง แล้วก็มีตัวเลือกในการทำงานมากขึ้น ถ้าเรายึดติดกับอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งเพียงชิ้นเดียว เราอาจจะขาดโอกาสที่จะรู้จักเครื่องมืออื่นๆ อุปกรณ์อื่นๆ ตอนที่ผมเริ่มที่จะต้องมาเรียนศิลปะแล้วกันในยุคสมัยผมเนี่ย ไปเข้าคอร์สหรือไปอะไรเงี้ยก็จะให้ซื้อดินสอ EE
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้ตอนนั้นว่า EE คืออะไร ผมก็ไปร้านเครื่องเขียนขอดินสอ EE โดยที่พูดว่า EE ตามเขาเลย Staedtler ยี่ห้อ
นะเป็นที่นิยมที่แบบเด็กจะเข้าสายศิลปะไม่ว่าจะเป็น fine art หรือออกแบบเนี่ยเริ่มต้น drawing เขาจะให้ใช้ EE รุ่นผมก็ยังใช้
ยังใช้ EE
รุ่นเด็กกว่าผมลงไปอีกก็ยังใช้
แล้วก็เหลาด้วยกบเหลาดินสอ แล้วบอกไม่ได้นะ ห้ามใช้กบเหลาต้องใช้คัตเตอร์ แล้วตอนนั้นผมอยู่ประถมอะ
อ๋อพี่เรียนศิลปะตั้งแต่ประถมเลยเขาใช้ EE กันตั้งแต่ประถมเลย
ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะจำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเหลาดินสออะไรเงี้ย
มันจะเป็นการเหลาแบบยาวๆอย่างนี้ใช่ไหม
ยาวๆหน่อย
เพื่อให้แบบว่าใช้ได้ครบรอบมุมของเนื้อดินสอจะระบายก็ได้จะสานก็ได้
แต่ถ้าเหลาแหลมขนาดนั้นมันระบายได้เหรอ
ก็ไม่ได้อยู่ดี
คือมันเหลาแหลมมาก แล้วผมก็ใช้เวลากับมันนานใช่ไหม น้องๆวาดเส้นก่อน ลากปุ๊บหักเลย
<laughs> อืมใช่ใช่
ใ
แล้วให้เราเหลาซะแหลมเลยนะ
เขาเลยให้เราเหลาลายแท่ง
<laughs> ใช่ๆอย่างยุคผมเงี้ยไปติวทีนึงมัน6ชั่วโมงโดยประมาณเขาให้เหลาวันละ24แท่ง
24แท่ง
คมๆมาเลย2กล่อง24แท่งกดลงไปปุ๊บหักโป๊ะหยิบอันใหม่
หยิบไม่ต่อเนื่องทันที
<laughs> อืม
เหมือนเปลี่ยนแมกกาซีนปืน
อ่าฮะ
เด็กอะผมตอนนั้นเนี่ยใช้ไงก็หักว่าหลังจากนั้นก็อยู่กับมันมาคลุกคลีกับมันมานาน
ถ้าใครยังไม่รู้จักดินสอ EE เนี่ยเอารูปตัวอย่างเอาชิ้นส่วนมาให้ดูหน่อย
อันนี้ผมยังเก็บไว้นะคือ EE รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อ่า EE รุ่นใหม่
EE รุ่นใหม่จะ
อ่าฮะอันนี้ใหม่แล้วก็คือเป็น
ใหม่หน่อยใหม่
ก็เป็นตัว E อย่างงี้ตัว E 2ตัวอ่าฮะ
อันนี้รุ่นดั้งเดิม รุ่นคลาสสิก
อ๋อตัว E มันจะใหญ่ใช่เพราะว่าตอนผมติวเมื่อก่อนเนี่ยนอกจากมันจะเป็นดินสอที่เอาไว้ให้เราวาดรูปมันเป็นแบบให้เราวาดมันอีกทีต่างหากนะ
ครบวงจร
ครบวงจรนะเวลาสอนเขาสอนให้ขึ้นตั้งแต่โครงสร้างอะไรเงี้ยผมจำได้ว่าไอ้ตัว E เนี่ยเขาจะให้ขึ้นโครงสร้างแบบนี้ก็คือแบบมันจะเป็นกรอบหกเหลี่ยมของมันใช่ไหมแล้วก็ตีช่องลงมาแล้วก็ขีดเป็นตัว
ครับ
E เลยอะไรเงี้ยมันจะใหญ่ๆแบบนี้
เล็กจัดเลยวาดดินสอ
มัน มันจำแต่อันนี้เล็กลงไปอีกนะเออใช่ใช่โหนี่มันต้องกี่ปีที่แล้วเนี่ยพี่
โอ้จำช่วงเวลาไม่ได้แล้วคงเก็บดีจัดเลย
เก็บดีจัดเก็บดีจัดนะ EE ก็ยังมีหลายรุ่นนะ
เมื่อกี้ที่น็อตพูดก็คือ
อืม
มันมีหัวข้อที่วาด EE
อืม
<laughs> ก็ดินสอ EE วาด EE เนี่ย
อืม
แล้ว EE มันเล็กมากไงสมัยผมก็เคยวาดแล้ววาดออกมาใหญ่
อืม อืม
พี่ที่สอนบอกว่า ดินสอบวมหยุดช่วงเวลานั้นไว้ ไปเที่ยวมา
<laughs> เป็น EE ยักษ์นะ
มันเป็นดินสอของสเตลเลอร์เหมือนกันดินสอบวมดินสอบวม
อ่ะฮะ อันนี้บวมของแท้เลย
ถ้าแสดงว่าตอนนั้นผมวาดถูกแล้ว
เราใช้วิธีการวาดไปก่อนแล้วค่อยหาของที่เหมือนมาอีกทีนึง
พูดง่ายว่าหุ่นผิด
เราอะถูก
เรา วาดถูก
<laughs> เออซึ่งอันนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร ไอ้แท่งใหญ่แบบนี้
แฟนผมบอกว่าเอาไปแช่น้ำมาเหรอ
<laughs>
ก็คือไส้มันหนาขึ้นไส้มันหนาขึ้นมันก็เส้นมันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า คุณสมบัติเพื่อสะสมหรือเพื่อเอามาใช้งานจริง
คือเครื่องเขียนเขาก็ซื้อมาสะสมหรือเปล่านะ
ๆอ๋อ เครื่องเขียนเอาไว้สะสมด้วยนะสำหรับคนที่ชอบ
เหมือนสมุดสเก็ต
นะ
ซื้อไว้สะสม
เออ
ไม่วาด
ถ้าคนที่ชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอุปกรณ์หรือ material เนี่ยก็เป็นของสะสมได้เหมือนกัน
ก็เป็นของสะสมได้ก็คืออันนี้มันก็เป็นดินสอที่มันไส้ใหญ่เขาถูกทำให้มันไส้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะอาจจะทำงานชิ้นใหญ่หรือต้องการงานที่เส้นมันใหญ่ๆแล้วผมก็ใช้มาโดยที่ไม่รู้ว่ามัน
นะ
คืออะไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยใช้มานาน
อย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นคือเขาบอกให้ใช้ E เราก็ไปร้านแล้วก็บอกว่าเอา EE ครับ
เอา EE มาได้
โดยที่เราไม่ได้รู้ว่าทำไมต้องเป็น EE วะแต่เขาบอกให้เราใช้เราก็ใช้แล้วกัน
แล้วมีคนถามว่า EE คืออะไรนั่นเนี่ย EE คืออะไร
ตัวย่อมันย่อมาจากอะไร
ตอนนั้นก็เลย เริ่ม คิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นโอเค EE มันคือ extra extra แหละคือมันเข้มเข้มพิเศษ
คำแปลคือ Extra Extra
ใช่มันคือความเข้มแบบพิเศษเหมือนคำถามเล็กๆนั่นแหละที่ทำให้เริ่มสนใจสิ่งที่ใช้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราเปิดกล่องเครื่องเขียนเรามียางลบแล้วก็ดินสอ EE เต็มไปหมดเลย
24แท่ง
อาจจะมากกว่านั้นด้วย
อ่า
เราก็เปิดกล่องเครื่องเขียนแล้วก็เห็นแต่ดินสอแบบเดียวกันหมดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ทักษะ โดยที่ไม่ได้แคร์ว่าอุปกรณ์คืออะไร
อืแต่ละคนทักษะอาจจะมีความถนัดต่างกันใช่ไหม
ทักษะอาจจะทักษะดีอยู่แล้ว ทักษะดีทำอะไรก็ได้หมด หยิบกิ่งไม้มาเขียนก็สวย ในวันหนึ่งที่โลกมันเริ่มเปิดมากขึ้นอะไรเงี้ย หนังสือสื่อโซเชียลหรืออะไรมากขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มเห็นงานที่มันเป็นงาน drawing แบบที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำลึกๆเราคิดว่ามันก็คือดินสอ เป็นงานที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยดินสอ เราก็ทำตาม
ก็คือเป็นพวก drawing ที่มันดูเป็นงานขาวดำเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรแต่
ใช่ใช่
เรารู้แค่ว่าอ๋อก็คงเป็น EE เหรอมั้งเพราะใครๆก็บอกให้เราใช้ EE
โลกทัศน์เรามีอยู่แค่นั้นนะเวลานั้นโลกทัศน์ของผมแล้วกัน
ของผมด้วย
ผมก็วาดตามมันแค่คล้ายมันไม่เหมือนมันทำเท่าไหร่มันก็ไม่เหมือนอะ
drawing เหล่านั้นคือ drawing อะไร drawing
มันคือเป็นรูปที่ถูกวาดขึ้นมาด้วยฐาน แท่งฐานอะไรเงี้ย
หมายถึงผลงานเป็นของกลุ่มไหน
เป็นงานของพวกศตวรรษที่18 19เลยเงี้ยวาดไม่ได้
อืม
เกลี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ได้มันเป็นลักษณะเฉพาะของอุปกรณ์จริงๆก็เลยลองไปค้นคว้าเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็พบว่าไอการ drawing เนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่หลากหลายนะแล้วเราถูกจำกัดด้วยอุปกรณ์เหล่านั้นที่เราเข้าไม่ถึงมัน
คำถามคือทำไมเขาถึงให้เราใช้แต่ EE
มันอาจจะด้วยความอเนกประสงค์ของมันอ่ะ
อืม
มันก็มีคำกล่าว E มันเข้มอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์อื่นมันก็ถูกในมุมนึงก็มันเข้มอ่ะดินสออ่อนจะไปทำให้เข้มเท่า E มันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเราใช้ดินสอ E ในการทำงานอย่างเดียวซึ่งความเข้มของมันค่อนข้างเข้มมากมีแนวโน้มที่ผลงานที่เราจะสร้างออกมาเนี่ยมันจะเข้มตามไปด้วยดังนั้นการ limit value ด้วยการใช้ดินสอที่มันเบอร์ลดลง หรือดินสอแท่งไหนมันเข้มสุดเท่าไหร่เราจะเอาดังนั้นเป็นเกณฑ์ก็ได้หมายถึงว่าสมมติผมอยากจะวาดภาพที่มันเป็นหมอกหมอกหมอกลงเน้นบรรยากาศอะไรเงี้ยผมจะใช้แค่ 4B
EE อาจจะไม่เหมาะ
2B ใช่เราจะทำงานอ่อนๆด้วยดินสอเข้มไปเพื่ออะไรเงี้ย
อืมถ้ามันอเนกประสงค์มากๆเนี่ยต่างประเทศก็ต้องใช้ไหม
เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะว่าลองซูมดูในสถาบันที่ค่อนข้างที่จะไปทาง academic มากๆเนี่ย
ระดับโลก
ผมหาดินสอแท่งสีน้ำเงินในนั้นไม่เจอ
อืม
มันเป็นลักษณะอื่นที่ตอนนั้นผมไม่รู้จักอะไรเงี้ย
ร้านเครื่องเขียนล่ะต่างประเทศ
เขาไม่ใช้ EE
ร้านเครื่องเขียนต่างประเทศไม่มี EE ขาย
ญี่ปุ่นไม่มี
อืม
เกาหลีไม่เจอ
อืม
จีนไม่เห็น
อืม
เพื่อนอยู่อังกฤษไม่รู้จัก
อืม
เพื่อนไปเที่ยวเยอรมันบอกเยอรมัน Staedtler นะ ได้โปรดขอ
แบบยี่ห้อ Staedtler เป็นของเยอรมันเยอรมันมันควรจะมีดินสอ EE
เพื่อนบอกว่าหาไม่ได้
อืม <laughs> แล้วมันส่งมาไทยได้ยังไง
หรือเราควรจะคุยกับเขา
<laughs>
ผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้เรื่องนี้พอๆที่อยากที่กับที่เราอยากรู้
อืม อืม เพราะว่าอย่างผมจัดเวิร์กช็อปเนี่ยแล้วมันก็จะมีคนต่างชาติใช่ไหมอย่างล่าสุดเป็นคนยูเครนเขาก็ไม่รู้จักว่า EE คืออะไร นะ
เป็นไปได้ว่าเราส่ง EE ให้เขาเนี่ยเขาจะกลายเป็นเราเลย
อืม
<laughs> ผมคิดว่า EE มันก็มีข้อจำกัดในตัวมันเองเหมือนที่อุปกรณ์อื่นๆมี
อืม
ทีนี้สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องการใช้ เครื่องเขียนหรืออะไรเงี้ย ผมคิดว่าเราต้องรู้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
อืม
แต่ความน่าปวดหัวคือเดี๋ยวนี้โลกมันกว้างขึ้นเรารู้แล้วมันมียี่ห้ออะไรบ้าง blah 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 ไปร้านเครื่องเขียนมันไม่มีขายอ่ะ
อืมนะ
ก็กลับมาใช้ EE เหมือนเดิม
เออเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในไทยยังใช้ EE กันอยู่
อยากได้ดินสอยี่ห้อ General อ่ะไปถึงไม่มี Staedtler ไหมน้องอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ก็คือเรารู้มันว่ามันมีอะไรแต่เราเข้าถึงมันค่อนข้างยาก
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้ดีกว่าเมื่อก่อนดินสอมีหลายเบอร์มากขึ้นอะไรเงี้ย บางร้านดินสอ Staedtler มีเบอร์ F ด้วย
ให้พี่อาร์ตอธิบายหน่อยดีกว่าว่าไอ้ด้านตูดมันเนี่ยมันคืออะไรไอ้ตัวอักษรต่างๆ
คือดินสอมันถูกสร้างด้วยส่วนผสมหลักๆ2อย่างก็คือดิน กับแกรไฟต์
อ๋อนึกว่าดินกับสอ
ดินกับสอ
<laughs> ดินกับแกรไฟต์
ดินกับตัวแกรไฟต์
แกรไฟต์คืออะไร
แกรไฟต์ก็คือแร่ส่วนผสม2อย่างนี้มันรวมกันมันทำให้ดินสอมีทั้งความแข็งแล้วก็ความนุ่ม
อืม
ดินสอที่แข็งมาก มันก็จะไม่ดำดินสอที่ดำมากมันก็จะไม่แข็งคุณเลือกได้อย่างหนึ่ง
อืม อืม
แต่ก็มีเบอร์กลางๆนี่ให้เลือกก็คือ HB Hard แล้วก็ Black
อืม
ยิ่ง B เยอะหรือ Black เยอะเนี่ย มันยิ่งเข้มแต่มันจะไม่แข็งมันอ่อน
อืม อืม
หล่นปุ๊บ
หักเลย
อย่าง EE เนี่ยมันหล่นปุ๊บมันเหมือนจะไม่เป็นไรแต่ข้างในเนี่ยถ้าเป็นการ์ตูนเรื่องหมัดดาวเหนือก็ต้องบอกว่า
ข้างใน หักแล้ว เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ได้ตายไปแล้ว
<laughs> คือเราเห็นว่ามันทู่เราเหลาจนคมเลยสักพักข้างในแม่งหักไปแล้วอะไรเงี้ย
มันหักไปแล้วมันได้ตายไปแล้ว
อืม อืมนั่นคือความแบล็คเข้มแต่ว่าเนื้อ
ใช่ยิ่งดินสอเข้มมากมันก็จะอ่อนมาก
ไม่แข็ง อืม
แลกกันถ้ามันดินสอแข็งมากความดำก็จะลดลงยิ่ง
อืม อืม
H ก็คือ hard ยิ่งตัวเลข H เยอะมันก็จะเวลาวาดจะเป็นเงินเงินเลยเป็นแบบแกรไฟต์เลยครับ
อืม เอาเนื้อแกรไฟต์คุณสมบัติมันคือเงินเงินนะ
ใช่แล้วก็มันก็จะเหมาะกับการทำดินสอที่มันไส้แข็งๆอย่างเช่นดินสอกดจริงดินสอกดเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ถูกมองข้ามเยอะนะ
อืม อืม
ที่ญี่ปุ่นคิดขึ้นมาได้แล้วมันทำให้การเขียนแบบมันง่ายขึ้นมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้นวัตกรรมดินสอกดมันเยอะถึงขนาดที่ว่าเมื่อก่อนเวลาใช้ดินสอกดต้องกดถูกไหม
อืม
เดี๋ยวนี้ดินสอกดเขย่าทีเดียวไส้มันเขยื้อนออกมาเลย
อ่า
แล้วดินสอกดมันล้ำ ถึงขนาดที่ปัจจุบันมันแหลมตลอดเวลาที่วาด
อืมไม่จำเป็นต้องเหลา
คือทุกครั้งที่เรายกมือขึ้นอ่ะมันหมุนไส้เท่ากับว่าดินสอเราจะคมตลอดอย่างเงี้ย
อืม นะ
ทุกวันนี้ดินสอกดก็คือ กลายเป็นของธรรมดาไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมซึ่งไอ้พวก2B 4B 6B ก็คือยิ่ง B มีเลขเยอะก็จะยิ่งเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะยิ่ง
ใช่
black เยอะนั่นเอง
คือถ้าพูดถึงดินสอเนี่ยถ้าพูดให้เฉพาะเจาะจงเนี่ยเราจะจัดเป็นกลุ่มเป็น2กลุ่มแล้วกันก็คือกลุ่มที่เป็นแกรไฟต์
อืม
ตระกูลพวกตระกูล B H B อะไรเงี้ยอีกกลุ่มนึงคือพวก charcoal
อือหือ
charcoal ก็มีความหมายว่าทำให้เป็นถ่านเอาไปเผาแล้วมันจะกลายเป็นถ่าน charcoal ก็มีแบบ charcoal แบบแท่งเป็นแท่งที่มีเนื้อไม้ซึ่งมองภายนอกมันก็คล้ายๆกับดินสอเลยแต่จริงๆมันเป็นถ่านถ้าใช้ก็จะรู้ว่ามันเป็นถ่านกับอีกแบบนึงที่มันเป็นถ่านจริงๆ
อืม อืม
ก็มีแล้วแต่ว่ามันจะถูกทำขึ้นมาจากอะไรตอนนี้มีกลุ่มศิลปินไทยที่พยายามที่จะ คิดค้นนวัตกรรมเกี่ยวกับการเผา
อืม
ไม้ยางอะไรเงี้ยโดยเป็น charcoal แบบที่ของคนไทยทำซึ่งน่าชื่นชมมากเพราะว่าในขณะที่เราพยายามหาของข้างนอกใช่ไหมคนกลุ่มนี้พยายามที่จะทำในประเทศอะไรเงี้ย
อืม
ผมคิดว่าวันนึงจะทำได้เพราะไม้บ้านเราเยอะอาจจะต้องลองผิดลองถูกอีกสักพักหนึ่ง
อืมเนาะ EE อยู่ในหมวดของกราไฟต์
มี EE ถูกจัดอยู่ในหมวดของแกไฟต์
อือฮึแม้เป็นจุดที่เข้มที่สุดของกราไฟต์
มันมีเข้มกว่าคือเมื่อก่อน
อืม
Staedtler เนี่ยมันผลิตได้ถึงแค่ 8B
อืม
เขาใส่ ส่วนผสม X เข้าไป
อืม
ซึ่งทำให้ความเข้มมันโดดไปเป็นอีกความเข้มอีกลักษณะหนึ่ง E มันเข้มกว่าแต่มันเป็นความเข้มที่ไม่ใช่ความเข้มแบบแกรไฟต์อะ
อือฮึ มันโดดเลย อืมมันจะไม่เงินเงิน
เรียกว่าวัตถุดิบ X
อืมอะไรก็ไม่รู้แหละ <chuckles> มันใส่เข้าไป
อะไรไม่รู้แหละใส่เข้าไปแล้วมันกลายเป็น EE ขึ้นมา
อืม
ทีนี้สำหรับคนที่ใช้แกรไฟต์เนี่ยก็จะมองว่า EE มันไม่ค่อยเข้าพวก ในขณะที่คนใช้ EE ก็จะมองว่าแกรไฟต์มันไม่เข้าพวกมันก็เลยมันถูกจับแยกกัน Staedtler เนี่ยผลิตได้ถึง 12B หรืออาจจะ 14B แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความเข้มที่มากกว่ามันอาจจะน้อยกว่า EE แต่มันเป็นความเข้มที่มากกว่า 8B แล้วมันอยู่ในตระกูลเดียวกันได้ก็เคยเข้าไป ฟังคือต่างชาติก็รู้จักดินสอ EE เนี่ยแหละแต่ว่าความเข้มมันไม่ค่อยเข้ากับพวกอื่นเหมือนกับ EE ก็จะเป็น EE ไปเลยถ้าเป็นแกไฟมันยังเล่นกับเบอร์อื่นๆของแกไฟได้เนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่เป็นที่นิยมในต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่ะกลับมาที่เรื่องไอ้ charcoal เนาะเป็นเนื้ออีกแบบหนึ่ง
charcoal มันเป็นถ่านมันคือเป็นถ่านเลยอันนี้ไอ charcoal หรืออะไรเนี่ยมันอาจจะบอกยากในเชิงการพรรณนา
อืม
เครื่องเขียนเนี่ยดูรีวิวมันได้แค่ดูมัน ไม่เหมือนใช้งานจริงๆมันมีน้ำหนักมือความเข้มอ่อนความลื่นอะไรเงี้ยเครื่องเขียนมันก็เลยเป็นอะไรที่มันดูรีวิวได้ไม่ลึกมากมันต้องซื้อมาลองหรือไปลองในร้านหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
charcoal ก็เป็นหนึ่งใน อุปกรณ์ที่คือถ้าไม่ใช้ก็อาจจะไม่รู้จักมัน
อืม
มันไม่ได้เหมือนดินสอนักแต่ว่าข้อจำกัดมันน้อยกว่าในพูดถึงในแง่ของความเป็นสีดำของมันแล้วกันความดำของ charcoal หรือความดำของพวกถ่านเนี่ยมันเป็นความดำแบบที่มันไม่สะท้อนแสงแล้วมันเป็นความดำแบบที่เข้ากับการรับรู้ทางการมองมากยกตัวอย่างงานที่วาดจาก charcoal ในสมัยก่อนให้ดูเราเห็นงานแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เหมือนภาพถ่ายแล้วมันในบางแง่มุมมันดู beyond กว่าภาพถ่ายด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันวาดมาจากถ่าน
มันดูแบบเหนือจริงไปเลย
มันดูเหมือนจริงแล้วมันมีความรู้สึกที่มากกว่าความเป็นจริง
อืม
อยู่อะไรเงี้ย
ความสมบูรณ์แบบ
อะไรพูด ใช่มันรู้สึกสมบูรณ์แบบมากๆอะไรเงี้ยซึ่งมันถูกวาดด้วย
อืม
charcoal อะไรเงี้ยเราก็เลยลองเล่นกับมันมากขึ้นด้วยการซื้อมาลองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปไอ้ที่มันดั้งเดิมสุดๆก็คือถ่านเลย
อืม
ซื้อถ่านมาใช้ไม่เป็น
ทานแบบ
คือถ่านปิ้งปิ้งอะไรเงี้ยแหละ
ถ่านปิ้งเอามาลองระบายเลยอือฮึ
มันก็ใช้ได้มันคือ ถ่านเหมือนกันเพียงแต่ว่า
มันเหมือนกันแค่รูปทรงไม่เหมือนกัน
เนื้อมันความละเอียดของเนื้ออะไรเงี้ยมันอาจจะไอ้พวกนั้นอาจจะวาดยากหน่อย
อืม
อันนี้จะเป็น มาจากต้นไม้ที่เผาแล้วมันนุ่ม มันลื่นเวลาวาดแต่พอใช้แล้วเนี่ยใช้ไม่ได้วาดไม่ได้
อืม เพราะว่า
ไม่ได้เหลา
มันเหลี่ยมมา
คือมันมาแบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ไง
อ่าฮะ
วาดยากมากไม่ใช่แล้ว เขาใช้ได้ไงเก่งจังมารู้ทีหลังว่าอ๋อต้องเหลาก่อนเอาคัตเตอร์มาเหลามันเหลาไม่ได้ก็เลยไป search ตอนนั้นม
ทำไมถึงเหลาไม่ได้
ันแตกอ่ะ
อืมเนื้อไม่ได้มี H อยู่ด้วยไม่ได้มี hard อยู่ด้วย
มันอาจจะเป็น มันไม่มีส่วนผสมของความเป็นดินสอเหมือนที่พวกแกไฟเป็นแล้วตอนนั้นสื่อมันยังไม่เยอะการเข้าถึงสื่ออะไรมันไม่ได้เยอะมากก็ไปเปิดหนังสือเปิดอะไรดูเนี่ยก็ไปเห็นว่าอ๋อใช้กระดาษทรายขัดเอาไอ้เนี่ยเอาแล้วก็เอากระดาษทรายมาขัด
อืม
ขัดแล้วมันก็จะแหลม
อือฮึ
อันนี้ยังไม่ขัด ใช้กระดาษทรายขัดให้แหลม
อืม
พอแหลมปุ๊บมันก็ได้วาดได้
อือฮึ
ทีนี้พอใช้กระดาษทรายขัดเนี่ย ตอนแรกเราก็งงๆเพราะเราไม่เคยถูกสอนว่าเหลาดินสอต้องใช้กระดาษทราย
ต้องใช้กระดาษทรายใช่ไหม
หรือใช้กระดาษทรายได้
อืม
คือการเหลาดินสอเนี่ยมันถูกมองเป็นงานคราฟเหมือนกันใครใช้กระดาษทรายอ่อน
อืมต้องใช้คัตเตอร์สิวะแล้วฝนมัน
ชัดครับ จึ๊ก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 ไปคุณเปิดเครื่องเขียนของศิลปิน
จนมน
ข้างนอกอ่ะเจอกระดาษทรายเสมออะไรเงี้ย
อืม อืมนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องอุปกรณ์เหมือนกันนะว่าไม่ใช่แค่ material ในการวาดลงไปแต่ material ในการเหลาให้แหลมคมเนี่ยยังมีหลายอย่างเลยมีคัตเตอร์มีกบเหลามีกระดาษทราย
ไอการเหลา โดยการใช้กระดาษทรายเนี่ยก็คือมันเป็นการปั้นให้ตัว
อืม
charcoal หรือดินสอเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นกระเปาะ
อืม
แบบนี้แบบนี้
อือฮึ
มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับพู่กันกลม
ปึ๊บ อืม
เพราะงั้นเวลาเราใช้ดินสอที่ถูกเหลาในลักษณะแบบนี้มันเป็นการวาด เหมือนกับที่เรา เพ้นหรือระบายมันก็เป็นการเชื่อมโยงระหว่าง
ระบาย
drawing กับ painting ด้วยเพราะงั้นกระดาษทรายมันสามารถใช้เหลาได้แล้วเขาก็ใช้กันเป็นปกติ
ในขอดูหน่อยครับว่ากระดาษทรายที่เอามาใช้เหลาเป็นยังไง
โอ้ยมีหลายแบบมีหลายแบบผมชอบอันนี้เหมือนไม้ปิงปองไง
อาเออเหมือนไม้ปิงปองไม่ก็หวีนะนี่คือไม่ใช่แค่เอากระดาษทรายมาขัดๆๆๆเลยหลังที่หลายๆคนอาจจะจินตนาการว่าเฮ้ยเอากระดาษทรายมาเหลา
มันต้องมีตัวรองรับเอาไหมให้มันแข็งๆหน่อย
มันมีไม้แล้วมันแปะลงบนไม้เป็นอย่างงี้เลยอันนี้ก็ใช้เหลาดินสอได้นะคือแบบเนี้ยถ้าตัวกระดาษทรายมันทู่เมื่อไหร่ปุ๊บทิ้งเลย
อ๋อก็ขัด แล้วก็ลอกออกแล้วก็แปะใหม่
อ๋อลอกออกได้แล้วแปะเข้าไปใหม่นะ
ลอกออกแล้วแปะใหม่ ทำเองก็ได้อันนี้ผมดัดจริต
อือฮึ อะฮะ อันนี้ซื้อมา
มีคนให้มา
อา
ผมเรียก ว่ากล่องเครื่องเขียนผมดัดจริตมาก
อืม
หยิบออกมาเนี่ยหวือหวาตลอด
อืม
ใช้จริงได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเสมอ
เอออะฮะ เหมือนกล่อง Iron Man อะไรอย่างงี้ <chuckles> ไหนมีกระดาษทรายแบบอื่นไหมครับ
อันนี้คือเราพูดในสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกพูดถึงนัก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ถูกพูดถึงมากขึ้นอะไรเงี้ยพวกความหลากหลายของอุปกรณ์แต่ว่าในยุ
อือฮึ
คผมเนี่ยมันของพวกนี้มันเหมือนกับว่าพอมันไม่ถูกพูดถึง เวลาเราใช้มันก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นแกะดำ
อืม
ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดเองหนังสือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยมันมีงานต่างประเทศแล้วมันเหมือนวิธีที่เขา shading แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเกิดจากการถูอะไรเงี้ยผมก็ถามพี่ที่เขาสอนว่าผมถูได้ไหมอะไรเงี้ยบอกว่าอย่าเลยเดี๋ยวมันสกปรกตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนรู้ว่าไอ้กระบวนการนี้มันทำให้เกิดผลลัพธ์แบบนั้นได้แต่เราไม่กล้าทำก็เหมือนกับที่มันอาจจะมีอุปกรณ์มากมายที่มันทำได้แต่ไม่กล้าใช้
อืม
EP แล้วเราพูดเรื่องการถูแล้วมันสกปรกใช่ไหม
อืม
มันต้องมีอุปกรณ์การถูที่ถูแล้วไม่สกปรกด้วย
อ่า
เมื่อก่อนที่เขาใช้ขนมปัง
เหรอโหยุคสมัยก่อนเอาขนมปังมาถู
แห้งๆนะไม่ใช่ขนมปังเนยนะ
อ่าฮะไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอต้องใช้ขนมปังอะ
ใช้ขนมปังถูมันอาจจะมันนุ่มๆไงนุ่มๆแห้งๆอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนยังไม่มีฟองน้ำนะ
อ่ะม้วนกระดาษนี่ม้วนกระดาษแท้
อืม อ่านี่ม้วนกระดาษเอาที่เอาไว้ถู
แล้วก็ม้วนกระดาษทำเองก็ได้
อืม
ใช้นิ้วก็ได้หรือเอากระดาษมาม้วนเองก็ได้
แต่อันนี้ก็ไม่แพงใช่ไหมอันเท่าไหร่
บางที่เขาขายเป็นเซ็ตอันนี้ผมซื้อมาจากที่จีน
อืม อ่า
ให้ไทย
จากที่จีนน่าจะถูกนะ
เขาให้ฟรีไหม
อ้าว
เหมือนซื้อ
ใช้ถ่านทำไมเนี่ย
อย่างอื่นเยอะเขาบอกเอา
เอาอันนี้ไปด้วยแล้วกัน
แล้วผมซื้อเครื่องเขียนที่นู่นเยอะแล้วผมก็เห็นอันนี้ก็เลยจะซื้อ
อืม อืม
แล้วล่ามเขาเหมือนกับว่ามันต่อรองได้มันให้เขาอุตส่าห์ซื้อเยอะแล้วให้มาเป็น
อืม
50-60 อัน
โหแปลว่าพี่ต้องซื้อเยอะมาก
ก็เลยรู้สึกว่า ขายก็ได้นะก็เลยเคยตอนนั้นถามเขาว่าอันเท่าไหร่
อืม อืม
เขาบอก10 อัน5 บาท
10 อัน5 บาทโอ้โหเพราะมันก็คือกระดาษอัดแท่งอะนะมันคือการเอากระดาษมาม้วนม้วนม้วนเนาะแล้วก็เอาไว้ถูให้เส้นมันเกลี่ยเนียน
ใช่ใช่ก็คือเกลี่ ยด้วยกระดาษ
อ ย่างที่ EP ที่แล้วคุยกันว่า drawing เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสานอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องสานเส้นอย่างเดียวมันถูก็ได้ใช่ไหมอืม
กลับมาพอลองใช้เนี่ยก็คนเรามันฉลาดเป็นเรื่องๆจริง
อืม
พอใช้ปุ๊บมันก็ดำใช่ไหมมันถู
อือฮึ
ดำแล้วก็เอ๊ะทำความสะอาดยังไงดีเหลาอีกแล้วมือเหลามือมีด
เอาคัตเตอร์เหลากระดาษ
เอาคัตเตอร์มาฝานให้มันสะอาดไง
<laughs> อ่า
ให้มันสะอาดฝานเสร็จมันก็จะมันเหมือนปลอกไม้
อืม
มันไม่เรียบก็เอากระดาษทรายมาขัดให้มันเรียบ
อืม
สะอาดและผุดพองพอใช้อีกก็ดำอีก
อืม
ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าทำความสะอาดมันทำไมวะ
เออ
คือหน้าที่ของมันก็ต้องสกปรกอยู่แล้ว
อือฮึ
มันต้องสกปรก
ก็เปลี่ยนอันไปสิใช่ไหม
ถ้าเปิดกล่องเครื่องเขียนใครแล้วเจอไอ้นี่แล้วสะอาดเนี่ยแสดงว่ากล่องเครื่องเขียนมันอาจเอาไว้โชว์
อืม แปลกละ เออ
สิ่งที่ต้องการสื่อจากการที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการที่บอกว่าอุปกรณ์เนี่ยมันก็มีหลายอย่างนี่ที่แค่พูดถึงแค่ดินสออย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
มีกระดาษด้วยกระดาษนี่เป็นอีกเรื่องนึงนะนี่คือดินสอใช้วาดใช่ไหม กระดาษสำคัญไม่แพ้กันผมเคยเห็นงาน drawing ที่ศิลปินใช้แบบมันเป็นฐานแบบ student อะไรเงี้ยอีกนิดจะเป็นฐานไม้แล้ว
อืม
ผลงานเขาออกมาคือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ skill แหละ
อืม
เพราะมันน่าจะมีเรื่อง ตัว material ด้วยไปตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดควานนู่นควานนี่มาควานหามาหุ้ยกระดาษเขาแพงมากแผ่นเป็นพันก็เลยเข้าใจว่าดินสออย่างเดียวไม่พอแล้วมีเรื่องกระดาษด้วยคิดว่าดินสอหายากแล้วใช่ไหมในไทยกระดาษนี่ยากกว่า
ยากกว่า
อันนี้กระดาษกับดินสอมันต้องจับคู่กัน การจับคู่ของทั้งกระดาษทั้งดินสอเนี่ยมันทำให้งานเราสมบูรณ์ในแง่ของ ไม่พูดถึง skill แต่สมบูรณ์ในแง่ของอุปกรณ์เลยกันซึ่งมันต้องลองผิดลองถูก บางคนอาจจะชอบกระดาษอันนี้กับดินสออันนี้ มันเหมือนของที่มันคู่กันในแต่ละคนอะไรเงี้ย สำหรับผมเนี่ยวิธีดูหรือวิธีเลือกว่าอะไรเหมาะกับอะไรสำหรับผมเนี่ยผมใช้วิธีฟังเสียงเอา
ฟังเสียงเลยเหรอ
คือ nerd nerd จัดเลยมีกระดาษแล้วก็ดินสอแล้วก็รูปฟืด เสียงที่ได้ยินเนี่ย มันบอกได้เลยว่าอุปกรณ์นั้นมันจะเป็นยังไงสำหรับทำอะไรด้วย
อืมสำหรับพี่ด้วย <laughs> ไม่ได้ดูที่หน้างานเหรอว่าแบบมันสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยฟังที่เสียง
เพราะเรา เสียงที่สากเสียงที่ smooth หรืออะไรเงี้ยมันบอกถึงคุณลักษณะของไส้ของมันอะไรเงี้ยว่ามันทำงานกับผิวกระดาษแบบนั้นยังไง
ซึ่งนี้เป็นแค่เรื่องของตัวดินสอกับตัวกระดาษที่เหมาะกับดินสอนะผมมันมีเรื่องของสีที่แล้วก็กระดาษที่เหมาะกับสีหรือแม้แต่ไม่ใช่กระดาษแต่เป็นเฟรมผ้าใบเฟรมผ้าใบแยกเป็นอีกหลายอย่างอีก
ใช่ใช่โอ้ยมีอีกมากมายเนี่ยจะแซมเรื่องสื่อการสอนนิดนึงอีกปัญหาหนึ่งที่มันสำคัญมากๆพอๆอุปกรณ์เลยสื่อการสอน ผมใช้ว่าขาดแคลนรูปปั้น
อืม
ทั่วๆไปที่เรารูปปั้นกรีกโรมันอะไรงี้
อืม
จะเรียกว่าหุ่นปูนอะไรเงี้ย
หรือที่เขาเรียกว่าเดวิดวีนัส
อะไรก็เป็นเดวิดหมด
เออ
ไอ้นี่เดวิดไอ้นี่เดวิดหันซ้าย
เออ
ไอ้นี่เดวิดหันขวา
ขอแค่หัวมันหยิกหยิก
ขอมันหยิกๆหน้าโรมันเนี่ยนายคือเดวิด
อ่าฮะ
ไอ้รูปปั้นสำหรับสื่อการสอนเนี่ยผมไม่เคยที่จะใช้คำว่าเห็นทุกวันแต่ไม่เคยรู้สึกว่ามันแปลกจนกระทั่งอีกแล้ว
ไปต่างประเทศ
ก็ไม่เชิงต่างประเทศก็ดูนู่นดูนี่แหละแล้วก็เห็นงานรูปวาดรูปปั้นเขาเรียก cast drawing อะไรเงี้ยหุ่นเดียวกันทำไมมันวาดดีจังถ้ามันไม่ฝีมือดีก็หุ่นมันดีก็เลยไปหาหุ่นของพวกนั้น คนละเรื่อง คนละเรื่องแบบคนละเรื่องเลยซึ่งจริงๆหุ่นเนี่ยมันชื่อเมดิชี
อือฮึไอหุ่นที่เราวาดกันประจำเนี่ยชื่อเมดิชีไม่ได้ชื่อเดวิด
ก็คือไม่ใช่ชื่อเดวิดเลย
ส่วนเดวิดเป็นอีกตัวหนึ่งไหม
เดวิดเป็นอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้เริ่มหาได้แล้วไอตอนที่ผมเห็นรูปปั้นอันนั้นเนี่ย เหมือนผมตระหนักขึ้นมาว่าไอหุ่นที่วาดอยู่ทุกวันเนี่ยเราได้อะไรจากมันอะไรเงี้ยผมไม่ได้มองว่าเป็นเดวิด อีกต่อไปแล้วผมมองว่ามันคือ ใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม
ที่คล้ายๆเดวิด
รูปปั้นดั้งเดิมคือมันจะสอนให้เห็นมุมสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ไอตัวหุ่นปูนที่เราวาดกันมันไม่มีสิ่งนั้นแล้ว
ก็คือ ใช่คือตอนที่ผมตระหนักได้ว่ารูปปั้นมันเป็นรูปปั้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่อันเดียวกันแล้วผมเห็นว่ามันต่างกันแล้วผมก็รู้สึกว่า จะให้ผมวาดไอ้สิ่งนี้ต่อคงไม่มีประโยชน์ คืออย่างรูปปั้นกรีกหรือรูปปั้นอะไรเนี่ยมันเป็นงานที่มันไม่ใช่แค่รูปปั้นมันคือสิ่งที่ช่างกรีกสังเคราะห์มันขึ้นมาโดยเอา detail ที่มันไม่ใช่ออกแล้วเก็บทุกส่วนที่มันใช่เอาไว้ เพราะงั้นรูปนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปปั้นในแง่ของความงามแต่ว่ามันมี aesthetic ของยุคนั้นอยู่
ที่เราควรจะศึกษามัน
การเรียนจากรูปปั้นที่สมบูรณ์เราได้ aesthetic ของรูปปั้นนั้นมาด้วยแต่อี
อืม
อันเนี้ยมันไม่ได้อะไรกลับมาหน้ามันจะเป็นสบู่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> มันยิ่งกว่าหน้าคนธรรมดาด้วยซ้ำไปเพราะว่า
เคยคุย
บางทีมันหล่อมาแล้วหล่อมาอีกจนรูปทรงอาจจะเพี้ยนไปใหญ่
กับเพื่อนที่สอนด้วยกันเนี่ยเพื่อนบอกว่าหาความสวยจากความไม่สวยสิวะ
<chuckles> วาบิซาบิ
เราก็มันไม่สวยอ่ะคือมันมีความสวยของมันแหละแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้
<chuckles> เออ
aesthetic ของกรีกมาอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าเราจะเรียนรู้ใน scope ของ aesthetic ตรงนั้นเราจะไม่ได้
เราจะไม่ได้จากสิ่งนี้
อืม
เราจะได้วิธี drawing วิธีวาดแทนซึ่งเอาจากอะไรก็ได้เนี่ยก็เลยต้องไปควานหาใช้ของ original เลยมันมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดแล้วมันมีประโยชน์กับการเรียนโดยตรงเลยอย่างเงี้ย
มันต่างกันที่อะไร
มันคือ original อ่ะมันไม่ได้ถูกสลาย detail จากการทำซ้ำไปแล้วเงี้ยผม
อืม
import มาไปบอกเพื่อนเฮ้ยนี่สั่งมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าขอทำพิมพ์หน่อยอันนี้กูสั่งมาคนเดียวอะ
อืม
ออกลูกออกหลานที่นี่มันจะซวย
อืม
เราซวย
กลายเป็นความผิดเราอีก
ก็มีความงงงิงงงงีนิดนึงพูดอ้อมไปอ้อมมา
อ่า
ก็มันก็คล้ายๆกับโปรแกรมแท้โปรแกรมเถื่อนไหม
อืมแล้วทำไมมาว่าเราเห็นแก่ตัวทำไมมึงไม่ซื้อเองอะ
นั่นนะดิ
<laughs>
ถ้าคุณอยากได้อะไรมากพออ่ะ คุณก็จะได้มันอะไรเงี้ย
เออ
เงินก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งเหมือนกันแต่ผมควานหาไง
อืม
แล้วตอนนี้ผมไม่แคร์แล้วผมมีทุกอย่างที่ผมอยากได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องสื่อการสอนผมคิดว่าปัญหา ของการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวอุปกรณ์จริงๆแต่มันคือ ตัวเนื้อหาสำหรับการสอนที่ เราต้องออกแบบให้มันสามารถใช้อุปกรณ์ที่หลากหลายได้
อืม
เพื่อขยายขอบเขตของการใช้งานของอุปกรณ์ชิ้นนั้นอาจจะนำไปสู่การที่ไม่ใช้อุปกรณ์เลยหรืออาจต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นอื่นหรือใช้อุปกรณ์ที่หลากหลายขึ้นในการทำงานเพื่อให้รู้จักกับหลายๆสิ่งตั้งแต่การเรียนอะไรเงี้ยเพราะการเรียนเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนสู่โลกข้างนอกใช่ไหมเพราะงั้นการที่เรา รู้เยอะ มีเยอะเนี่ยไม่เป็นปัญหา รู้น้อยมีน้อยเป็นปัญหามากกว่าสำหรับผมนะ
โอเคแล้วก็ประมาณนี้เนาะกับ EP ปัญหาการศึกษาศิลปะนะครับก็ได้รู้หลายเรื่องเลย EP ต่อๆไปในรายการ Everything in Art เนี่ยถ้าใครอยากจะรู้ในแง่มุมไหนของศิลปะอีกหรือเห็นว่าเอ้ยมันมีปัญหาอื่นๆอีกนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Contemp Creator ด้วยนะครับจะมีคอนเทนต์แบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามช่องทางของพี่อาร์ตด้วยนะครับนั่นก็คือ Art of Anatomy แล้วก็อะไรนะอีกอันนึงอะไรนะ
บุญทลิสตูดิโอ
เอา <laughs> Studio เนี่ยได้พูดเองแล้ว <laughs> แล้วก็ฝากไปติดตามช่องทาง
เอาอีกก็ได้ใส่ๆดี
ใช่ โอเค ไปแล้วครับ